สวัสดีครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำ unit แบบสุดเจ๋งนะครับ เจ้ากอลลี่ตัวใหม่นะ ในกล่องเขียวนะ เจ้า Sergeant นะครับ เจ้าจ่า Drillman ว่าเป็นตัวละครต้นเกมที่เก่งมาก หลายคนอาจจะมองว่ามันมีแค่ตัว buff ที่โหดใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมว่ามันเป็นตัว buff ที่มี damage เหมือนกัน และสามารถเอามาเล่นต้นเกมในโหมดทุกโหมดได้เลยยกเว้นอีเวนต์ของเอเลนะครับที่เล่นไม่ได้ พี่บอกเลยว่ามันเล่นได้ทุกโหมดจริงต้นเกมคือโหดมาก ค่าวางแค่ สองร้อยนำไปแค่ สอง ตัว ใช้ตัวฟาร์มเงินกับตัวจ่า บอกเลยว่าสุดตึง เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าใน Nightmare ว่าตัวจ่าแค่นี้ตัวเดียว สามารถ solo Nightmare แบบสุดตึงได้ไหมปะ มาถึงแล้วก็โหวตไปเลยนะครับ แบบ Nightmare โหมด หกร้อย ใช้แค่ สอง ตัว แล้วเราก็ใช้วางไปเลยเจ้าจ่า พี่จ่าครับผม เป็นไง เห็นไหมว่าเลเวลหนึ่งเราสามารถวางได้เลย เพราะใช้เงินในการวางแค่ สองร้อย เป็นกอลลี่ระดับต้นเกม นอกจากมีความสามารถในการ buff แล้วที่สำคัญ damage เคลียร์ต้นเกมคือแบบว่าสุดตึง ตึงจริงๆแบบพี่แบบเล่นแล้วแบบโอ้โหว้าวเลยแบบ มันว้าวจริงๆนะตัวเนี้ย ต้นเกมมันโหดมากเลยนะ มันคือตัวต้นเกมที่โหดมากๆเลยพี่บอกเลยว่าโหดแบบปกติกอลลี่อ่ะมันจะเป็น damage หลัก damage แบบ late game ใช่ไหมครับที่เราเล่นเล่นกัน แต่ตัวนี้คือแบบว่าทำให้เห็นว่าต้นเกมสามารถเล่นได้ แล้วนี่คือเราไม่ต้องวางเลเซอร์เขียวอะไรอีกแล้วนะ พี่แบบว่าตัวนี้จะเปลี่ยนแบบว่าทัศนคติหลายๆคนเลยว่าให้ต้นเกมเนี่ยมาใช้มันแน่นอน ราคาไม่แพงด้วยครับ ในตลาดตอนนี้ที่พี่เห็นนะ มีประมาณ สี่ห้าพัน เพชรเอง แล้วราคาก็จะตกลงเรื่อยๆนะครับ พี่บอกเลยว่าถูกแล้วหาดีมาก ดูอันนี้เอาเราจะมาเล่นเป็น damage ก่อน damage ก็อัปเกรดไป เห็นไหมว่าเคลียร์ชิลแบบชิลจัดแล้วที่สำคัญคือเนี่ยวางได้อีกเนี่ย วางไปเลย เงินเหลือๆใช้แค่สองร้อยดูดิ คือแบบชิลมากอะเล่นแบบชิลเลย ไม่ต้องใช้เลเวลเขียวในการฟโลแต่บอกเลยว่าตบพวกบอสตบพวกแบบ toilet ที่แบบเลือดน้อยๆอะเคลียร์แบบสบายครับผม บอกเลยว่าโหด อันนี้คือเราแบบแต่ตัวละครมัน buff กันเองไม่ได้นะ เห็นไหมว่าอันนี้คือ Nightmare นะครับ แล้วที่สำคัญเราสามารถ เอาไปเล่นในโหมดอ่า Drillman Event Pass ได้นะ ที่แบบว่าฟาร์มที่แบบว่าหลายคนอาจจะบอกว่าฟาร์มยากต้นเกมไม่ค่อยมีตัว ใช้เจ้าตัวนี้กับเจ้าตัวปรินเตอร์ระดับธรรมดาก็สามารถเคลียร์ได้ชิวๆนะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะตัวนี้ หลายๆคนน่าจะแบบว่ามีปัญหาในการฟาร์มเงินใช่ไหมแบบว่าอาจจะไม่มีตัวดีๆ หรืออาจจะไม่มีคนมาแบกใช่ไหมครับ พี่บอกเลยว่าใช้เห็นไหมใช้แบบพี่เนี่ยสองตัว แค่สองตัวก็สามารถผ่านทุกโหมด พี่ย้ำเลยนะทุกโหมดที่ไม่ใช่ Endless นะครับ ตัวนี้มันจะเก่งมากในระยะที่ประมาณไม่เกิน หกสิบ wave สำหรับพี่นะ เพราะว่าตอนพี่ไปลง event pass อะพี่ใช้แค่สองตัวเหมือนกันเลย ใช้เจ้าจ่าเนี่ยพี่จ่ากับเจ้าตัวฟาร์มปินเตอร์ตัวเล็กนะครับ ตัวกลางดิตัวกลาง ก็สามารถเคลียร์แบบว่าผ่านฉลุยไม่มีปัญหาเลย พี่ไม่คิดว่าตัวละครมันตอนแรกคิดว่ามันตัวละครมันทำได้แค่ buff ใช่ไหมครับ แต่ที่สำคัญของมันคือนอกจาก buff แล้ว มันสามารถมี damage ด้วย แล้วประเด็นคือมันวางถูกมาก ค่าวางคือ สองร้อย ต้นเกมแล้วก็อัปเกรดไม่แพงเลย อันนี้คือพี่อัพแบบมั่วซั่วมากเลยนะ แต่เห็นไหมว่า นี่นะครับ Nightmare ที่หลายๆคน เล่นแล้วแบบว่ามันยากมันเคลียร์ประเด็นของ Nightmare คือโถส้วมจะออกมาไวเงินมาช้าใช่ไหมครับตัวนี้ตัดปัญหาทุกอย่างเลยโถส้วมออกมาไวแล้วไง damage ผมแรงก็พอโอเคปะและที่สำคัญเราวางแบบวางได้แบบเยอะมากดูดิวางไปเลยเนี่ยวางไปเลยวางถูกอ่ะสองร้อยเห็นปะวางถูกแล้วแบบ ชิลครับผมตัวนี้ไปหามาเก็บมาซื้อเลยนะ คุ้มนะตัวเนี้ยพี่ว่าสามารถเอาไว้แบบแบกฟาร์มหรือเล่นขำๆหรือว่าจะไปเล่นโหมดอีเวนต์ในอนาคตที่จะเข้ามาตัวนี้ก็สามารถเล่นอีเวนต์ในอนาคตได้สบายนะเนื่องจากเนี่ยมันสองร้อยมันสองร้อยมันสามารถวางต้นเกมได้เลยเพราะเราเริ่มต้นเกมส่วนใหญ่จะประมาณเงินที่สองร้อยใช่ไหมครับสองร้อย ก็คือวางได้เหลือเคลียร์แบบแรงอ่ะพี่รู้ว่ามันแรงมากดูดินี่คือแบบ auto skip Nightmare ไม่ได้หลุดออกมาเลยนะไม่มีตัว slow เลยนะแต่คือมันเคลียร์แบบเคลียร์ไวมาก ดี พี เอส จัดจ้านแบบสุดๆตัวนี้แล้วก็เอาไปลงโหมดอีเวนต์ part two ใช่ไหมครับ บอกเลยว่าเคลียร์แบบก็เหมือนกันเล่นเหมือนกันเลยแต่ใช้ตัวฟาร์มเป็นปีเตอร์เนาะที่บอกก็เล่นเหมือนกันเลยก็เนี่ยฟาร์ม auto ฟาร์ม auto กดอัปเกรดฟาร์ม auto คือแบบมันเล่นง่ายมากคือหลายๆคนก็เล่นได้ตัวนี้คือแบบ ตึงอ่ะตึงตึงพอๆกับตัวอะไรนะพี่ลาดปะพี่ลาด Cameraman อ่ะใช่ไหมที่อัปเกรดมันมีร่างร่างเลื่อยอ่ะแขนเลื่อยกับปืนกลอ่ะไอ้ดาบเลื่อยกับปืนกลอ่ะ ตัวนั้นก็ตึงนะครับแต่พี่รู้สึกว่าตัวนี้จะเล่นง่ายกว่าเยอะเล่นง่ายกว่าเยอะตรงที่แบบวางวางวางมันต้นเกมวางตัวฟาร์มอัพฟาร์มอัพมันแค่นี้คือแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับทุกคนไม่ต้องทำอะไรเยอะด้วยดูแบบชิล บอกเลยว่า damage เวอร์เป็นตัว buff ที่ damage เวอร์จัดเลยจริงๆ buff ยังไงให้ damage ตัวเองโหด ไหนบอกหน่อยสิและที่สำคัญนะครับตัวนี้ ถ้าใครเบื่อที่อยากจะมาเล่นเป็น damage หลักมันสามารถ buff buff unit ปกติได้ในเอ่อเปอร์เซ็นต์ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ buff cooldown นะ cooldown ลด สิบห้า damage เพิ่ม สิบห้า แต่ถ้าเป็นตระกูล Drillman จะ buff cooldown ลดไป ยี่สิบห้า แล้วก็ damage บวก ยี่สิบห้า นะครับผมจะเท่าดีเจนะถ้าเป็น Drillman คือตัวนี้ครบเลยสำหรับคนงบน้อย ที่แบบว่าไม่มีเงินเยอะๆตัวนี้ตลาดเจอล่าสุดประมาณ ห้าพัน เพชร สี่พัน เพชรแล้วในอนาคตจะตกลงเรื่อยๆหรือใครขยันฟาร์มไปฟาร์มกล่องแล้วได้มาเปิดตัวนี้เปิดไม่ยากนะครับแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง เพื่อนพี่ก็แบบเปิดกันแบบออกง่ายมากตัวนี้ตอนนี้มีแบบเยอะแล้วด้วยเป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายคนอาจจะมองข้ามนะครับเพราะว่าเอ่อมันดูว่ามันเหมือนเนี่ย buff damage แบบเอ่อมันเหลือเท่าไหร่นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่จริงๆอ่ะประโยชน์มันเยอะกว่านั้นนะไปลองหามาเล่นดูนะพี่บอกเลยว่าตัวนี้เล่นสบายเล่นง่ายไม่มีปัญหาเลยดูดิเนี่ยคุยไปเล่นไปอัปเกรดไปบอกเลยว่าไม่เหนื่อย ราคาวางโคตรถูกจริงๆมันเป็นตัว godly ที่ โหดมากเลยนะครับแล้วมีอีกตัวหนึ่งนะ อ่าไอ้ King Duman ตัวนั้นก็โหดมากเลยแต่ตัวนั้นมาทำคลิปใน Endless ดีกว่าตัวนั้นแบบตึงมากลง Endless แบบตึงมากโดน nerf ไปแล้วนะแต่ก่อนโดน nerf นี่คือแบบว่าโอ้โหเทพเจ้าชัดๆแต่ตอนนี้โดน nerf แล้วก็ยังตึงอยู่นะครับเดี๋ยวพี่ทำคลิปใน Endless ให้ตัวนั้น ส่วนคนที่ขอมาว่าอยากให้เจ้า <laughs> ให้เอาอ่าคุณเทนติกมาลง Endless ใช่ไหมว่าไปกี่ wave ได้ครับเดี๋ยวทำเหมือนกันนะเดี๋ยวรอว่างๆก่อนนะครับ แต่บอกเลยว่าพี่จ่า พี่จ่าสุดตึงของผมแบบว่าเวอร์เกิน น้องดูดิมันเคลียร์แบบชิลจัด อันนี้คือนี่คือโหมดหกร้อยนะแล้วก็ใครไม่เชื่อไปลอง event part ที่แบบว่าโหดๆก็ตัวนี้ auto skip ชิลๆครับไม่ต้องหยุดเลย โหดมากแล้วตัวฟาร์มถ้าพี่ถามพี่ตอนนี้นะ ในในโหมด Nightmare พี่แนะนำตัวนี้นะครับตัวนี้นะ Influencer นะครับผมนี่นะ นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ได้เงินต้นเกมเยอะกว่า เยอะกว่าอะไรนะ ไอ้นั่นอะ ซันต้านะครับผมแต่ถ้าเอามาผสมคู่กันก็ดีนะซันต้า late game มันได้เยอะกว่านะแต่คือโหมดไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวพี่จ่าเนี่ยมันใช้เงินน้อยพี่ก็เลยใช้ใช้เจ้าตัวนี้มาเนาะเพราะว่าแค่นี้ก็เหลือๆแล้ว ตัวละห้าร้อยเนาะตัวละห้าร้อยห้าตัวก็ สองพันห้าร้อย เหลือๆเฟือๆโอเคเดี๋ยวน้องดูนะครับว่าพี่จะไป wave ห้าสิบแบบว่าโคตรชิลโคตรสบายนะครับผม มาอยู่ที่ wave สี่สิบห้านะครับผมภายในเวลาแค่สิบเอ็ดนาทีกว่าๆเองหลายๆคนอาจจะไม่เคยเล่น Nightmare ที่แบบว่าได้เวลาไวๆใช่ไหมครับใครอยากได้เวลาไวๆก็ใช้ตัวนี้แบบพี่นะแค่สองตัวเองสามารถเอาไปอวดเพื่อนได้เลยนะแบบว่านี่จำได้ไหมฉันสามารถไป Nightmare ที่เวลาแบบไวๆได้นะครับมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะจบที่สิบสามนาทีได้ไหมเนาะพี่ว่าน่าจะได้นะครับสิบสามนาทีแต่ละคนที่ไม่เคยได้สิบสามนาทีเนี่ยมาใช้เซตนี้เลยบอกเลยว่าเล่นโคตรง่ายไม่ต้องคิดอะไรเยอะมาถึงวางวางฟาร์มแล้วก็ฟาร์มอัปเกรดแล้วก็อัปเกรดตัวนี้แค่นี้ก็ปล่อยชีวิตแล้วครับผมไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเยอะแยะนะตั้ง first เหมือนกันเลยบอกเลยว่ามันเป็นตัวละครที่ทุกคนต้องติดแบบติดใจแน่นอนที่ได้มันมาเล่นนะครับถูกใจแน่นอนฟาร์มง่ายทุกโหมดหรือสาย เอ เอฟ เค ที่แบบว่าจะ เอ เอฟ เค ไว้กลางคืนใช่ไหมอยากได้ตัวละครไอ้ตัวละครสักตัวหนึ่งมาวางต้นเกมเพื่อ เอ เอฟ เค ให้ได้หลายๆ wave ใช่ไหมครับก็ตัวนี้เลยครับมาถึงก็มาโควางนี้ต้นเกมเนาะก็เคลียร์ชิลนะครับผม บอกเลยว่ามันจะเป็นตัวที่มีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับที่ดูคลิปนี้จะได้ประโยชน์จากตัวนี้แน่นอนครับบอกว่ามันต้องมีติดกระเป๋าไว้แน่นอนคุ้มบอกเลยในอีเวนต์ภายภาคหน้าถ้าเขาไม่ nerf ไม่ทำอะไรมันยังใช้เงินแค่นี้พี่บอกเลยว่าตัวนี้ยังสามารถฟาร์มอีเวนต์ได้หลายอีเวนต์แน่นอนนะครับบอกเลยตัวนี้จะเล่นได้แบบยาวๆเลย ความ โอ พี มันสุดจัดจริงๆต้นเกมก็โหด damage late game ก็ใช้ได้วางได้เยอะอีกแถมมี buff แบบว่าโอ้โหครบเครื่องเลยครับตัวนี้สมดุลสุดๆนะ โอเค มาถึงบอสจะ wave ที่ห้าสิบแล้วเนาะ ในเวลาที่สิบสามนาทีสิบกว่าวิโอ้โหเราจะถึงไม่ถึงสิบสี่นาทีแน่นอนคลิปนี้ โอเคทุกคนอย่าลืมไปหามาเล่นนะครับตัวนี้นะพี่จ่านะนี่ครับ Sergeant Drillman เนาะตัวละครสุดถูกสุดคุ้มรับรองว่าทุกคนถูกใจไวโจแน่นอนครับ โอเคเดี๋ยวเรามาจัดการเจ้าอ่าอะไรนะบอสมันคืออะไรนะไมเคิลแจ็คสันใช่ไหม ไมเคิลแจ็คสันดูซิว่ามันจะโดนเราจัดการไหมเห็นไหมว่าคือบอสมันเลือดเท่าไหร่นะสองล้านห้าปะ สองล้านห้าปึ๊บดูเลือดเป็นล้านละลายเป็นน้ำครับอย่าลืมไปหามาเล่นกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย